วันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมรับชมแล้วก็รับฟัง กับ วันใหม่ วันจันทร์ที่เราจะมาเติมเต็มเกี่ยวกับเรื่องราวของสกินแคร์เรื่องราวของผิว เรื่องราวของสุขภาพกายคำว่า สุขภาพกายเป็นเรื่องสำคัญสุขภาพผิวก็ยิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน วันนี้เราเรากินโอเมก้าสามแล้วสุขภาพกายนี่ดีแน่นอน สุขภาพผิวเป็นเรื่องสำคัญครับ วันนี้บอกเลยนะครับที่มาของของสกินแคร์ที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสกินแคร์หรือว่าของสบู่เราเราทำสบู่เป็น product แรกๆนะที่เอามาจำหน่ายให้กับผู้คนนะครับ สบู่ก้อนนี้เกิดจากเราลงทุนในส่วนของการผลิตนะครับ ในการที่จะหีบน้ำมันออกมานะครับ มันก็ต้องเอาเนื้อเนื้อถั่วนี่แหละผ่านกระบวนการหีบมันออกมา บีบมันออกมา พอบีบเสร็จพอเราได้ได้น้ำมันแล้วใช่ไหมครับ พอได้น้ำมันแล้วกากเนี่ยเราก็ต้องต้องต้องถูกแยกแยกออกมาต่างหากนะครับ แต่ในน้ำมันเนี่ยมันจะมีมันจะมีเนื้อถั่วอยู่ ซึ่งเนื้อถั่วเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนกระบวนการแยกอีกทีหนึ่งกลายเป็นเขาเรียกว่าโคลนโคลนถั่ว ซึ่งโคลนถั่วเนี่ยผงเขาละเอียดมากผงเขาจะค่อนข้างจะละเอียด แล้วโคลนถั่วเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปทำเป็น น้ำมันที่จะใช้ทานได้ มันมีผงปนอยู่เยอะมาก เราก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีนะ ถึงจะใช้ประโยชน์จาก by product จากกระบวนการผลิตอันนี้ได้ เพราะว่าเรารู้เรารู้อยู่แล้วว่าโอเมก้าสามมันดีต่อผิว เรารู้อยู่แล้วว่าโปรตีนน่ะมันก็ดีต่อผิวด้วยเช่นเดียวกัน ก็ลองคิดดูว่าเอ๊ะอะไรที่มันสามารถที่จะทำได้ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ไม่ซับซ้อน ไม่ผ่านกระบวนการเยอะมากจนเกินไป ก็เลยเอามาลองทำทำเป็นสบู่ก่อน สบู่ในการทำนะครับ สบู่ก้อนก้อนหนึ่งที่จะออกมาได้หลายๆคนเอาอาจจะบอกว่ามันมันง่ายเนาะใช่ฮะมันง่ายมันไม่ได้สลับซับซ้อนมาก แต่ว่ากระบวนการน่ะที่เราจะคัดสรรที่เราจะเลือก เลือกมาทำสบู่สักก้อนหนึ่งหรือว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์สักหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยเราไม่ได้ผลิตมาเพื่อที่จะเอาไปขายอย่างเดียว เราผลิตมาเพื่อที่เราจะใช้ก่อน ถ้าเราใช้ได้เราใช้ดี ลูกหลานเราใช้ดี ถ้าเราเราคิดแบบนี้และเราทำแบบนี้ ดังนั้น ingredient หรือว่าส่วนผสมหรือวัตถุดิบที่เราจะมาทำเนี่ยมันจะต้องถูกเลือก เราหลีกเลี่ยงครับที่จะไม่ใช้เคมีเข้ามาเป็นส่วนผสมในการทำสบู่ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ได้ส่วนผสมมาละ ก็ลองทำดู มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าเราเองก็เนาะอยากจะให้สบู่น่ะมันมีโอเมก้าเยอะๆ อยากจะให้สบู่มันมีโปรตีนเยอะๆ เพื่อเพื่ออะไรล่ะ ถ้าในสบู่มันมีน้ำมันโอเมก้าเยอะๆ มันก็จะดูแลผิวได้ ถ้ามันมีน้อย มันก็จะดูแลได้ไม่เต็มที่ แต่พอใส่ไปเยอะๆ ปัญหามันก็เกิดไงครับ ยุคแรกๆมีแต่คนบ่น สบู่อะไรเนี่ย สบู่ไม่มีฟอง ลองจินตนาการดูดิครับ ถ้าเราใช้สบู่แต่มันไม่มีฟองอะรู้สึกยังไง มันจะรู้สึกว่ามันไม่สะอาด มันไม่มีฟอง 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 แต่ถ้าจะใส่น้อยมันก็ไม่ดี ก็เราก็เคยคิดนะ เอ๊ะ อย่างนี้เราเราเอาเอาสารเพิ่มฟองมาได้ไหม เอาตัวเพิ่มฟองเนี่ยมาใส่มันได้ไหม ถ้าเกิดเราเอาสารเพิ่มฟองมาใส่ดู มันก็น่าจะช่วยได้ แต่ไม่เอาอะเพราะสารเพิ่มฟองมันจะมีความเป็นความเป็นด่างสูง มันจะทำให้สบู่มันมีความเป็นด่างแล้วมันเป็นเคมีด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลองลองสังเกตเนาะ ลองสังเกตผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาดนะครับ เป็นสบู่เหลวอะไรก็ตาม ก็ลองไปจับดูดิครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองสัมผัสนะ ลองไปบางทีบางครั้งอ่ะเราซื้อสบู่เหลวมาให้ลูกใช้คำถามเคยลองใช้ยังถ้ายังไปลองเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ผมผมเคยลองอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเออมันสวยดีนู่นนี่นั่น แต่พอใช้เสร็จโอ้โห มันตึงมาก ผิวมันตึงมาก เด็กๆผิวเขาดีขนาดนี้แล้วแล้วเอาเคมีที่มันเป็นความเป็นด่างแบบนี้มันไปทำร้ายแล้วก็ทำลายผิวเขานะพอก็ใช้สบู่เหลวที่ที่มันตึงมากสบู่ก้อนที่มันตึงมากเนี่ย พอมันตึงใช่ไหมครับผิวมันตึงมันแห้ง พอมันแห้งมันตึงมันก็แตกแตกมันก็คันคันก็เป็นริ้วรอยเป็นริ้วรอยแล้วก็เก่าเก่าแล้วก็เป็นแผล อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะบางทีบางครั้งเราดูแต่เราเราไม่ได้ไปสังเกตในทุกๆมิติพอเราได้ไปสังเกตอุ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบที่ว่าจะเอาเคมีไปใส่ แล้วก็การที่เราจะควบคุมความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะสบู่สบู่ถ้ามันเป็นด่างมากๆผิวมันจะตึงแล้วมันก็จะแห้ง ดังนั้นผมจะทำให้สบู่ก้อนของเราเนี่ยเป็นมีความเป็นกรดอ่อนๆเนาะเพราะว่ามันจะได้ดูแลผิวได้ดี จะได้ไม่ตึงไม่แห้ง ผิวเราจะได้นุ่มแต่สิ่งที่อยากได้เนาะสิ่งที่อยากได้จากสมการจากสูตรจากการทดสอบทดลองแล้วมันได้นะ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่มันไม่มีฟองมีคนก็เอาทิ้งไปนะ เอาทิ้งไปอยู่เหมือนกันพอสมควรเนาะเยอะเหมือนกัน ก็มันไม่มีฟองลองอันนั้นลองอันนี้ปรับแล้วปรับอีกก็ไม่ได้ผลิตออกมาจำหน่ายนะ ตอนนั้นน่ะเอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนเรารอก่อน ไม่รู้สิมันเหมือนความโชคดีอะไรก็ไม่ทราบ ก็ไปเจอเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรก็พยายามหาเนาะค้นคว้าศึกษาอะไรที่มันจะช่วยได้ ช่วยได้ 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 ตัวไหนที่มันเป็นเอ่ออะไรผลิตภัณฑ์ธรรมชาติสารสกัดธรรมชาติธรรมชาติที่มันทำให้มีฟองได้เราเราหาเวเดียว แต่เชื่อไหมครับ ผมไม่เห็นภาพภาพหนึ่งเอ๊ะมันเป็นถุงตีฟองอ่ะเออแล้วมันก็มีฟอง แล้วก็ก็เขียนว่าอู้ตัวนี้นะมันทำให้ฟองนุ่มฟองเนียนตีฟองขึ้นมาดิบดีปิ้งฮะลองดูซิว่าแก้ปัญหาเราได้ไหมแก้ปัญหาได้จริง ๆ ครับ พอเราเอาสบู่ของเราเนี่ยมาใส่ถุงตีฟองปั๊บโอ้โหฟองมันแบบ ฟองมันไม่เหมือนฟองอ่ะ ถ้าใครสังเกตนะ ฟองมันจะไม่เหมือนฟองอ่ะ ฟองมันจะเป็นแบบเป็นวิปครีม แต่ถ้าเกิดเราใช้สบู่ทั่วๆไปอ่ะพอเราตีมาเสร็จมันจะเป็นฟองฟองไม่มีเนื้อมีแต่อากาศ เป็นแค่ฟอง มันคือฟองไม่ได้มีประโยชน์นะ มันเป็นแค่ความรู้สึกแต่ไม่ได้มีประโยชน์ต่อผิว แต่ของเราเนาะพอมีถุงตีฟองปั๊บมันไปตีฟองเนี่ย มันทำให้เกิดเป็นเป็นวิปครีมที่มันมีเนื้อ ลองลองสังเกตเนาะถ้าน้ำมันถูกตีแล้วมันจะกลายเป็นมิลกี้จะเป็นนมนิดนิดนึง แล้วก็ตัวเนื้อถั่วเองนี้นะครับเขาก็มี โปรตีนอยู่แล้วทั้งโอเมก้าสามร่วมกับโปรตีนร่วมกับสารสกัดที่ใส่ไปในสบู่ด้วยเป็นไงเนียนนุ่มเด็กชอบใช้เด็กใช้แล้วติดใช้เขาบอกที่เขาชอบเขาบอกคำเดียวนะครับว่าว่าใช้แล้วมันผิวมันไม่แห้งมันแก้ปัญหาให้เขาได้เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาใช้สบู่เหลวทั่วไปท้องตลาดใช้แล้วยังไงอะผิวแห้งตึงตอนนี้ไม่มีแล้วครับเขาใช้เขาใช้แล้วก็ติดติดเลยเขาชอบเลยเป็นอีกหนึ่งความสนุกนะครับที่ได้ทำเป็นอีกหนึ่งเรื่องบอกเลยนะครับถ้าเกิดเราเราไม่ยอมแพ้กับเป้าหมายที่เราจะทำให้มันได้จริงๆนะเดี๋ยวมันจะมีช่องทางมาเดี๋ยวช่องทางของมันจะมาเองผมก็ไม่คาดคิดเนาะว่าเออสบู่ผมจะต้องมีถุงตีฟองด้วยแต่ก็ด้วยเหตุที่ว่าเราเราไม่อยากใส่เคมีไงเราไม่เอาเราไม่เอาเรารู้ปัญหามันคืออะไรก็ต้องขอบคุณนะถุงตีฟองขอบคุณภาพสวยๆที่มีฟองสวยๆเข้ามาก็ได้มีโอกาสทำผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเพราะว่าสบู่เป็นสินค้าจำเป็นมากผมในนี้มีประมาณสองร้อยกว่าท่านคงไม่มีใครไม่ใช้สบู่ไม่ใช้สบู่อาบน้ำแน่ๆดังนั้นถ้าทุกคนได้ใช้นะสบู่เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นธุรกิจได้ในอนาคตถ้าคุณเข้าใจมองให้ออกนะครับมันสามารถพลิกให้มันเป็นรายได้ได้ในอนาคตเนียนๆเลยแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเท่านั้นเองแต่มันมาแน่นอนรายได้ที่เกี่ยวกับสบู่ของ RichHappy หรือว่ามาชูอีกเรื่องหนึ่งครับสบู่ของเราเนื่องจากมันมีความเป็นพรีเมียมนะปกติเมื่อก่อนในในอุตสาหกรรมสบู่ถ้าเกิดเป็นเกรดนี้ก็ขายอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทที่ที่ต่างประเทศก็มีนะครับที่ต่างประเทศมีแต่มันจะแพงมากมันจะแพงกว่านี้เยอะมันของเราเป็นพรีเมียมนะทำไมอ่ะมันมีโอเมก้าสามเยอะมากและที่สำคัญนะครับไม่มีใครกล้าทำเหมือนกับที่เราทำเราทำได้เพราะเราเป็น Factory เราเป็นโรงงานเราถึงทำได้เราถึงใส่ได้นี่คือความโชคดีนะครับของหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามเพราะมันคือสบู่แต่มันมีแต่มันมีคุณค่ามากกว่านั้นเยอะมากกว่านั้นเยอะแล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราพูดถึงสบู่ก้อนเราก็จะมองว่าโอ๊ยสบู่ก้อนมันใช้กับหน้าไม่ได้เชื่อเถอะครับสบู่อันนี้ออกแบบมาใช้สำหรับหน้าโดยเฉพาะนี่คือความท้าทายนะครับนี่คือความท้าทายด้วยส่วนผสมของเขาที่มันเป็นธรรมชาติและมันมีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าสามไม่ว่าจะเป็นโปรตีนหรือว่าสารสกัดต่างๆที่ใส่ลงไปเนี่ยมันช่วยเรื่องผิวได้ดีมากๆเป็นพื้นฐานเลยถ้าล้างหน้าดีล้างหน้าสะอาดล้างหน้าแล้วไม่ทำลายผิวหน้านะอันนี้คือการล้างหน้าที่ดีต่อผิวไม่ใช่ล้างไปทำร้ายแล้วก็ทำร้ายไปอันนี้ล้างล้างไปบำรุงไปให้อาหารไปถ้าใครไม่เคยลองลองครับถ้าใครไม่เคยใช้ใช้เลยครับหน้าคุณจะนุ่มมากผิวคุณจะนุ่มมากและที่สำคัญกลิ่นเขาจะหอมหอมคุณใช้ทุกคนจะจะจะยิ้มได้แน่นอนทำไมถึงพูดได้แบบนี้เพราะผมใช้ทุกวันใช้ได้ติดใช้ได้ขายไม่ได้มีอยู่วันหนึ่งติดขนาดที่ว่าไป ไปงานกิจกรรมบริษัทแล้วลืมเอาไป โอ้โห มันเป็นความทรมานมากกับการใช้สบู่ทั่วไป หลายๆคนเป็น ถ้าหลายๆคนเป็นแบบเป็นแบบนี้ก็พิมพ์พิมพ์มาด้วยครับว่าเป็นเหมือนกันเลย อันนี้คือ อันนี้คือการที่เราติดสบู่ แล้วเราเราเรามีความเชื่อมั่นว่าอันเนี้ยสบู่เนี้ยมันดีต่อต่อเรา และที่สำคัญนะครับ เราคงไม่อยากจะดูแลแค่ผิวหน้าอย่างเดียวเนาะ ผิวกายก็ต้องดูแลด้วย ดังนั้นสบู่ก้อนนี้ผมใช้ทั้งหน้าและก็กาย นี่คือหนึ่งความตั้งใจ นี่คือหนึ่ง story ที่ ที่เกิดมาเป็นสบู่ก้อนก้อนหนึ่งนี่แหละนะครับ หนึ่งผมมีความภูมิใจและก็มีความสุข มีมีความสนุกกับการทำสบู่แบบนี้มาก ระวังนะครับ หลายๆท่านที่อยู่ในห้องนี้ อาจจะเปิดกล่องสบู่มาเสร็จปุ๊บมีห่อ ฉีกห่อทิ้งเสร็จ อุ้ยมีตะข่ายด้วย อุ้ยแพ็คมาดีมากเลย แกะตะข่ายออก แล้วก็ตะข่ายทิ้งตรงถังขยะ แล้วก็ใช้สบู่อย่างเดียว ใครเป็นแบบนี้มั่งนะครับ ส่งรอยยิ้มให้หน่อยครับ เพราะว่าท่านพลาดแล้ว ท่านจะใช้สบู่ที่มันไม่มีฟอง จริงๆนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเอาไปนำเสนอสบู่บอกเขาด้วยนะครับ บอกเขาด้วย บอกลูกค้าด้วย เขาจะได้ประทับใจ อันนี้คือหนึ่งเรื่องหนึ่งสตอรี่ กว่าจะมาเป็นสบู่มาชูหนึ่งก้อน มันมีที่มา มันมี story เยอะแยะมากมาย มันคืออีกหนึ่งความตั้งใจนะครับ ใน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 แค่หนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น ที่ผมทำให้กับสมาชิก ยังมีแบบนี้อีกหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับ ที่บอกเลยนะ ถ้าท่านได้ฟัง ท่านจะใช้และก็ท่านจะชอบ และท่านก็จะติดใจ บางเรื่องบาง product มันไม่ได้ว่ามันจะได้กำไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าผมผมไม่สามารถที่จะลดคุณภาพมันลงมาได้ ถ้าลดแล้วมันจะไม่ดีอ่ะ มันจะไม่ใช่แบบนี้ มันจะไม่ใช่แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้ามีโอกาสจะมาแชร์ให้ฟังต่อว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นเป็นผลิตภัณฑ์อะไร แล้วทำไมคุณจะต้องใช้ ใช้แล้วคุณจะประทับใจมันได้ยังไง แต่วันนี้ผมคิดว่าสบู่เป็นอีกหนึ่ง product ที่ทุกบ้านต้องใช้ ใช้ทั้งหน้า ใช้ทั้งกาย ใช้ทั้งครอบครัวเลยครับ เพราะว่าสบู่หนึ่งก้อนสามารถสร้างธุรกิจให้กับเราได้ในอนาคต สบู่หนึ่งก้อนมันเป็น มันเป็นผลิตภัณฑ์พื้นฐานที่ดูแลผิวเราตั้งแต่ขั้นต้น เราซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไปเพื่อดูแลผิวนะครับ ไม่ใช่ไปทำร้ายแล้วก็ทำลายผิว เราสามารถขจัดคราบสิ่งสกปรกออกจากร่างกายได้ โดยไม่ทำร้ายและก็ทำลายผิวได้นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของความตั้งใจในการผลิตสินค้าเพื่อสมาชิก RichHappy อยากให้ทุกคนมีความสุข อยากให้ทุกคนใช้ได้ยิ้มกับผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตให้ครับ